สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ ใครที่ชอบกินไข่ต้มนะครับ ดูเอาไว้เลย กินติดต่อกันทุกวันรู้เรื่องครับ 1. ทำให้ผิวสวย สมองดี ตาดี ตับดีนะครับ นอกจากนี้ยังเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ และก็ฮอร์โมนต่อมไทรอยด์ นะครับ ไข่ต้มยังช่วยเพิ่มไขมันตัวดีนะครับ และลดคอเลสเตอรอลนะครับ และใครที่ลดน้ำหนักอยู่นะครับ ถ้าหิวทานไข่ต้มได้เลยนะครับ แล้วก็ไข่ต้มนะครับยังช่วยจัดการ ความ เครียดนะครับต่างๆได้นะครับ อันนี้ครับประโยชน์ของไข่ต้มนะครับที่เราทานกันทุกวันนะครับ ประโยชน์เขาก็มีมากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์นะครับ ถ้า ใครชอบนะครับ ก็กด แชร์นะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ